สองตัวจะพอไม่น่าจะพอนะ สองตัวไม่น่าจะพอ เวลาตั้งพวกนี้ ที่เขาให้มันมาแค่แตะๆนะ ดูนี่นะดูผมตั้งนะ
อ๋อให้มันไหลเวียนเนี่ย
ก็ให้แตะ ก็หมุนนี่มามามาชนไว้พอแค่นี้ก่อน
ด้วย
หมุนนี่ค่ะพี่พี่หลวง
นี่เดี๋ยวผมล็อกก่อน
อย่างนี้ตามตรงนี้
ต้องขัน เราดูนะครับตัวนี้ของราศีสไลด์สีสเกตอ่าลองดูนะครับ
ศรีสะเกษคือ
มาดูครับมาดูแม่แม่เอามาดู อ่าเฮียที่ราศีสไลด์นะครับนี่ผมลองแล้วนะฮะ ถ้าใส่แป๊บเข้าไปแล้วมันดัดได้ผมไม่ต้องไปแก้อะไรเลยแต่ปรากฏว่าแป๊บกาวไนท์ของเฮียเนี่ยมันบางไปแล้วมันนิ่ม มันจะดัดไม่ได้นี่คือเป็นแป๊บหนามิลสองนะครับแป๊บท่อเฟอร์ แป๊บเหลี่ยมเฟอร์นะครับนี่ดัด อ่าพี่หลวงเหยียบเลขสองให้ผมหน่อยครับ ครับ
เอาออกมาเฮียก็ดู
อ่า ให้ดูนะครับ
อ่า
คือไม่ต้องทำอะไรจริงๆโมคำนวณแล้วว่ามันน่าจะได้มันก็น่าจะมันก็ได้อะ อย่างนี้นะเฮีย คือเฮียต้องไปใช้เหล็ก นี่นะผมจะเอาตัวนี้ส่งเข้าไปให้ด้วยนะจะตัดจะตัดนี้จะนี้ตัดนี้ส่งเข้าไปให้ด้วยนะครับถ้ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้นิดนึงนะอ่าถ้าไปถึงเฮียไม่มีรูถือว่าของปลอม <laughs> อ่ะแล้วดัดอีกที ใช้ได้ใช้ได้คือก็แกให้เอามาเอามาแก้เลยจริงๆผมว่ามันไม่ต้องแก้ เพราะคำนวณแล้วว่ามันได้
แล้วมันบางไปบอก
ไม่บางดัดได้
ไม่กาวาไนท์ตัวนี้ไม่บางนะตัวนี้พอดี การดัดเนี่ย ถ้าร้านทั่วไปเขาจะใช้ประมาณ หนาสักสองมิล มิลห้ามิลสองจริงๆเครื่องผมถ้าเป็นแป๊บกลมดัดได้ศูนย์จุดเจ็ดก็ดัดได้ที่ทำราวตากผ้าราวเอ
อืม
ดัดทีละสองเส้นก็ยังได้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะเฮียของมันใช้ได้นะครับ ฉะนั้นคือต้องเปลี่ยนแป๊บอย่างเดียว แล้วตัดให้สองชิ้นเลยมีรู บอกบอกครับมีตำแหน่งรู
อืม
โอเค